เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับมิสเตอร์เลนและกับ TTCH นะครับผมนะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Among Us ที่มีการปรับใหม่แล้วผมนะ
ครับผมเป็น Among Us ใน map ใหม่นั่นเองนะครับผม
นั่นแหละครับ
ถึงจะปรับนานแล้วก่อนนะ
แต่ว่าเราเพิ่งจะกลับมาเล่นนะฮะ
ใช่ครับเพิ่งจะกลับมาเล่นมา
โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาเล่นนะครับผมอ่ะอัดใหม่กูลืมเปิดใหม่ดีนะดีนะ
เอ้า
ดีนะ
โอ้โหครับและนี่คือเทค2นะครับผม
โอ้
ไอ้เป้สีน้ำเงิน
ภาระมากๆเลยนะครับผม
มาละดี
นะครับผมไปเลย let's go
นะครับไอ้คุณ
มา มันจะเป็น
ไอ้คนเป็น
ผมเป็นคนบริสุทธิ์
ว้าว
นั่นแหละไอ้เหี้ย
ยอดไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ quest แรกเลยนะฮะ
เอ้ยข้อเอ้ยมันมีเบเบดปะ เมเบดอะ
เอ้ยปืน แล้วก็เก็บปืนนะครับผม
Really, nigga?
ปิดไหมปิดไหม
เฮ้ยไม่เป็นเอ้ยเดี๋ยวไอ้ที่มันทำยาก
มันต้องให้ภาพไอ้นี่มันเสถียรนะไอ้ข้างขวามันเสถียรอะ
รู้แล้วไม่แต่กูลองทำดูแล้วกูพยายามแล้วมันไม่เสถียรเลย
ไหนเดี๋ยวกูลองแก้
เฮ้ยได้แล้ว
นี่ไง
โอเคผมว่านะผมรู้แล้วนะครับผมว่าใครนะแต่ว่าเรานั้น
ปอบไป อ้าวอ๋อ
โอ้มีแบบใหม่นะ
เย่ อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อันซึโกะเดทนะผม
ตอนแรก แต่ว่ามันไม่
มึงตายนานแล้วเหรอตั้งแต่
<laughs>
สีฟ้าเปล่าเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงิน
เออ
โอเคเราเลือกแล้วนะ
Okay.
น้ำเงิน
เหี้ยเอาน้ำเงินแล้วกันไอ้เหี้ยกูเอาน้ำเงินแล้ว
น้ำเงินนะเปล่าน้ำเงินนะเปล่า
เดี๋ยว เอ้ยอ๋อเอ้ยเหมือนคอมทุกอย่างเลยเนาะว่าไหม คนร้ายก็คือฉันยังไงล่ะพี่ชาย
อยู่กับ
โหวตไม่ได้กูเฝ้าหอประชุมอยู่
เรียบร้อยกูว่าเรียบร้อยเออมีคนเฝ้าดิ
เริ่มก่อน
Really, nigga?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วกลับปุ๊บ
สวัสดีครับ
ไอ้แล้วมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในท่อไงล่ะ
โอ้ อยู่ในท่อ
ไอ้ท่อเหี้ย
สวัสดีความ
0.5
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้
มึงกล้าให้กูตายเลยอะบุ๊กไอ้บุ๊กก็ไม่น่าใช่
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นมาเนี่ยไม่ได้เป็นเลยแต่กูไม่
ไม่ได้เป็นแน่
กูเล่น
ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยวิ่งเร็ว
ๆอุ้ย งั้นเงียน
วิ่งติดกำแพงกู
อุ้ย
ไอ้
อุ้ย
บอกเลย
สัตว์กระตุกวะเนี่ยเหี้ยวิ่งก็
อุ้ย
โอ้โหแหลกไอ้
กระตุกวะเนี่ย
เอ้ยทำไมมันกระตุกกระตุก
เหี้ยกูแหลก แหลก
เร็วเร็วเกินเร็วเกิน
ไอ้กระตุก มา
ลิ้น
อะ
ดูนี่ไง
Okay.
อ้าว โอ้ โห โอ้โห
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
ขึ้นท่อใช่ไหม
โหวตกูดิกูแหลกกูไม่ไหวแล้ว กูแหลก
ไอ้คนกูรู้ในใจมึงอยากฆ่าไอ้เป้เฮียเธอไอ้เป้ถอย
เนี่ยขนาดโดดเรายังแหลกเลยอ่ะ
โอ้บิลลี่
โอ้บิลลี่
โอ้มันยังวิ่งไวอยู่เลย
ไม่ได้เป็นเลย
ทำไมกูรู้สึกแหลกๆวะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่เยอะโอ้โหภารกิจโคตรเยอะ
ยินแบบ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว
ภารกิจโคตรเยอะโอ้ย
มัน บูดปาปาปา
อ่ากูเจอ
แรงได้ยังกับเดอะฟาส
เอาขยะออกไปไหน
เหี้ย
เลียน
ไอ้เหี้ย คน
ฮะ
เมื่อกี้กูเจออะไรไม่รู้เดินผ่านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เขียวควาย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ไม่ บิเลียน นี่นั่นไงกูว่าแล้ว
Why are you running?
เป้
Why are you
กูบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ยิ่งเหรอ
ลองดูก็ได้นะ
บริสุทธิ์
ตืด input the อะไรมา ว้าย
อะไร
ไม่จะชี้นะกูทำไมล่ะ
อะไร
ไปเดินทางไกลทางวันแล้วกูจะสามารถดู quest ได้ว่าฉันทำไม่ทำนะ โอเค
รู้เลยเล่นไฟไอ้เหี้ยคนแน่นอน
อย่า
ไอ้เหี้ยคน
ไอ้เหี้ยเล่นไฟกูรู้เลยอ่ะ
นะ อย่านะ ว้ายไอ้คนจับกู
ไอ้เหี้ยคน
ทำไมนะไม่กดได้เร็วกว่านี้
ลาก่อย
ปลาตายแล้วกูเอ้ยไม่ต้องเลย
แย่แล้ว
อะไรเนี่ยกูยังไม่ได้เล่นเลยคน
แก้ไฟคือว่าเล่นแล้วเว้ย
Really, nigga? ต้องแก้ใหม่แล้วกู มาขอแก้เกมครับผมไม่ยอมใครเป็นขอได้เล่นบ้างนะ
อะไรเป๊ะ
Okay.
ขอร้อง เฮ้ย อย่านะ
ไอ้เหี้ยคนอีกแล้ว
อย่านะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
สามตาติดแล้วนะ
ไอ้คนเป็น
เอามา
ไม่ใครจะตายคนแรก
ไอ้เหี้ยคนแปะ
กูขอไปตายคนแรก
ไอ้เหี้ย
เบยเอาบิลลีน
ไอ้สองตัวนี้
ไม่
ไอ้เหี้ยคนมันเป็นบ่อยไอ้เหี้ยเป็นบ่อย
ไอ้บุ๊
สามตัวนี้
กใครฆ่านายวะ
ไอ้ย่า
บุ๊กแก้ตาอีกตาไหมแก้อีกตาไหมเพื่อน
แหม่
ไอ้เหี้ยไอ้โปสเตอร์กินอะไรพวกมึงสองคนชอบมาใกล้กูทุกทีเลย
บันไลด้วย
พัดทำไมนายไม่อยู่ใกล้มันเพื่อนเฮ้
เอา
กูไปทุกเดือนเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมเกมจบกันไวจังวะ
เกมจบกันไว้
ทำไมเกมจบบ่อยๆเหลือเกิน
ไอ้เหี้ย
ไหน เอา อีกแล้ว เฮ้ยอย่านะ
กูยังงง
อย่านะอย่า
Okay.
ว่าไปเจอคนไหนแม่งฆ่าคนนั้นแน่เลยเฮ้ย บู เอ้ยไอ้ต่อก็ได้โอ้ โล่งใจ
แหมคุณสุกุสา ฮาริโก
โอ้โห
ดู
เพราะคนร้ายก็คือกูยังไงล่ะ
แล้ว
ตาย เฮ้ยขอเชือดไอ้เป้หน่อยขอเชือดไอ้เป้หน่อยขอละ
ไอ้หลวงพี่เป็นไอ้เหี้ยหลวงพี่เป็น
ขอเชือดคุณเป้หน่อยครับ
Okay.
อ๋อ โอ้อยู่ห้องอ๋ออยู่ห้องนั้นเองเหรอ หลงไป เอาไปมันอยู่ตรงนี้โอ้ โอ้วันดี วันดี ขอฆ่ามันหน่อยเฮ้ยจับตัว จับตัวมันมา เฮ้ยไม่เอานั่นถอยถอยถอย สวนท่าไปเลยสวนท่าไปเลย โอ้บิลลี่ โอ้ โอ้ my god และคนร้ายก็คือ
Welcome to hell. Welcome to hell.
เหนื่อยเล่นเกมนี้แล้วมันเหนื่อย
Welcome to hell.
แสบคอ
อ๋อไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะเป้ที่เตือน
เอาไม่ไปกูกับลีได้ไปบ่อยเลยวะ
เอามา
เออกูไม่ได้เป็นเลยเนี่ย กูเล่นเกมผีไม่รุ่งจริงอ่ะ
แก้นะ เฮ้ยกูต้องย้ายฝั่งบ้างแล้วเฮียต้องไปอยู่ฝั่งนี้ละ
เออใช่ฝั่งละ
เออลองย้ายฝั่งดูไหมลองย้ายฝั่งดู
ไอ้ฝั่งละ
ไปอีกตาหนึ่งนะครับทุกคน
แล้วก็อีตายตายตายเลย
แล้วก็จะอีกตาอีกตาไปเรื่อยๆครับ ไม่ no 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 no
แหมมือกันเต็มเลย
เฮ้ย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  อ๋อกูเชื่อใจพวกมึงกูเชื่อใจพวกมึงเออกูรู้แล้วว่าใครเป็นนะเนี่ย
ไอ้
ไม่ใช่กู
ไม่อยู่อะไรตรงนี้เยอะแยะเนี่ย
โอ้
ไอ้ว่าเป็น
ไปด้วยเยี่ยมไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไม่ ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตา
เอ้ยกูว่าแล้วไอ้บุ๊กไปอยู่ฝั่งนั้นมันเป็นเลยอ่ะ
เออไปเฉยเลย
เออใครอยากเป็นไปอยู่ฝั่งโน้น
ดีนะดีนะกูมีรวมกลุ่มพอดี
ว่าเราสลับกลุ่มกัน
เกือบแล้วเกือบไปหวานแล้ว
ไอ้ เหี้ยเป้แม่ง
ไอ้เป้อยู่ดีๆก็หัวขาด
ลาต่อย
เป้โดนต่อยและยิง
ลา
กูจบคลิปด้วยมา
เออผมว่าควรจบคลิปได้แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยโอ้โหกันเลยนะ
ลาต่อย
แม่งฮาว่ะ
เออจบ
โอเค <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาอย่างงี้แถมให้เป้เขาเกมนึง
อ่ะแถมขอแถมสักตาหนึ่งขอ
แถมพี่เกมหนึ่งเลย
จะการคลิปไม่ได้เป็นโปสเตอร์อะ
ให้สำหรับคุณเป้แล้วกันนะ
มึงก็กดสกินสิเพื่อน
อ่า
Okay.
ให้ใครอยากเป็นไปอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย
เก็บจบไว้ที่หมายเลย
น่าจบไปนะ โอ้ใครทั้งหมดเนี่ยใคร
ไอ้เหี้ยใครเป็นไอ้สัส
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้กูเห็นจอยคนหงายพันเลย
นั่นมึงมานั่นมึงมาไปเจอกูนี่มา
Okay.
กูขอได้ค่าทุกคนดี มานี่
มา
โอ้โห โอ้
เออ
โอ้ หล่อ หล่อดีกว่านะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เฮ้ย เมื่อนายเห็นเหมือนฉันไหมคนที่ข้างหน้าเนี่ย
น้องไก่น้องไก่สีขาว
ได้ไงไม่ทันเลย ไม่บิลลี่
แกกูร้อง
ลาก่อนครับจบ
โอเคครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผม
ครับผม
ที่มารับชมรับฟังและขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคุณสกายนะครับผมที่แชร์หน้าจอให้เราดู
ครับโอเคครับ <laughs> เป้แชร์หน้าจอ เป้ลืมปิดหน้าจอหรือเปล่าเพื่อน
เราดีใจมากเลยนะครับวันที่คุณสกายได้แชร์หน้าจอให้เราดูและเราปลาบปลื้มมากเลยนะฮะ
โอเคครับก็ต้องเอาไว้แต่ EP หน้าครับผมเจอกัน
โอเคครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะให้สกายแชร์หน้าจออีกรอบหนึ่งนะ
ในแต่วิดีโอหน้า แต่ก่อนที่ผมจะมาเล่นต้องไปวอร์มเสียงกันก่อน
โอ้ใจแล้ว
เจ็บคอ .exe
เจ็บคอ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ผมเจ็บคอด้วยนะแล้ว
แบบ มันเจ็บคอตรง
เจ็บคอ .exe
จริงเจ็บคอตรงแบบโอ้วิลเลียม
あらあら。